ว่าแต่น้องแป้งลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ แขกมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เสิร์ฟน้ำเลย
อุ้ย คือ ตายจริงขอโทษด้วยนะคะแล้วพี่โจจะทานน้ำอะไรดีคะ
คนกันเองครับน้ำอะไรก็ได้ครับ
น้ำอะไรก็ได้
ครับผม
ได้ค่ะ น้องปา ขอน้ำหน่อยนะ อืม
ขอบคุณนะครับ อืมหวานชื่นใจจังเลยนะครับน้องแป้งเหมือนน้องแป้งเลยอ่ะ
อยากได้อีกแก้วไหมคะ
โอ้คนกันเองครับ
เอาอีกใช่ไหมคะ
ครับ
รอสักครู่นะคะ
ครับ
อ่าคิวต่อไปเลยบัตรคิวหมายเลขสามครับใครครับ
จานช่วยเพื่อนผมด้วยครับ สงสัยว่ามันจะโดนของ
ทำไมอ่ะวิ่งไม่ทันเลย
ของนี่ไม่ใช่ตีนักเลงพี่ ผมว่ามันต้องโดนพวกน้ำมันพายหรือไม่ก็เสน่ห์ยาแฝดอะไรแน่ๆ เพราะมันเนี่ยเจ้าชู้ ผมเห็นพวกผู้หญิงมาตบตีร้องห่มร้องไห้แย่งมันกันแทบทุกวัน
เนี่ยนะ
ใช่
ไอ้ป๊อก นี่มันร้านนวดเปิดใหม่แล้ววะ ตกแต่งแปลกๆ แล้วแล้วนี่เด็กเชียร์แขกใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ วายอาจารย์ซะ
เออ
สวัสดีพี่มีน้องๆแนะนำให้ผมไหมผมอยากได้แบบนวดหนักๆเลยอะ
ลักษณะอาการแบบเนี้ยโดนหลอกให้เล่นยามาชัวร์เลยเล่นมากๆเนี่ยสงสัยสมองจะเจ๊ง
มีนวดกระใสด้วยไหมพี่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้น้องชาย สงสัยเพื่อนน้องเนี่ยจะโดนผู้หญิงเนี่ยทำคุณโสเอ้ยคุณใสมาแน่เลยอย่างที่น้องคิดนั่นแหละ
โธ่ไอ้ชัย รูปหล่อมากก็เป็นภัยกับตัวอย่างนี้แหละมึง
ตรงไหนวะนะ
แล้วจะทำยังไงดีพี่
โอ้ยไม่ต้องห่วง แหมไม่ว่าจะหนักแค่ไหนเนี่ยอาจารย์เพียรของเราเนี่ยทำวิธีถอนคุณใสให้ได้สบายมากอืมแต่ว่าค่าครูเนี่ยมันหนักหน่อยนะ
เอาจะเริ่มพิธีแล้วนะ ทุกคนพนมมือ
พนมมือครับ
โอม
จึงจึงจึงปลงปงจึงเฮ้ยเฮ้ยปลงปงจึงเฮ้ย
โปงปงปงปลง
จึงจึงปลงปงจึงจึงจึงปลงปงปลงปงจึงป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 ลงปงจึง และต่อไปนี้คือพิธีการในการถอนของด้วยไข่คุณใส อ่ะป๋อง เริ่มพิธีแล้วนะ และนี่คือคุณไสยทั้งหมดที่ชายผู้นี้ถูกกระทำไว้ ดูซะให้เต็มตา
ท่านผู้ชมครับท่านคงงงสิครับว่ามันทำได้อย่างไร ผมจะทำให้ดูง่ายๆอันที่หนึ่งท่านต้องมีตะปู อันที่สองท่านต้องมีเส้นผม หลังจากนั้นท่านจะต้องมีไข่หนึ่งใบ ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะครับแต่เป็นไข่ที่เราเจาะรูเอาไว้ให้แล้ว เราก็เอาตะปูและเส้นผมค่อยๆยัดใส่ลงไปในไข่เพี้ย และเส้นผมของเรานั้นน่ะก็เอาไปใส่ด้วย ฟิบฟิบฟิบ และเราก็หาอะไรมาปิดเช่นเปลือกไข่ของมันอันเดิม เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ไข่ต้มตุ๋น อุ๊ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันเป็นไข่ต้มตุ๋นเพราะไข่มันก็เหมือนกันทุกใบ ขอเชิญผู้ช่วยครับ นั่นก็คือเราจะต้องแต้มจุดดราก้อนบอลเอาไว้ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ไข่ต้มตุ๋น
อืมนี่ ต่อไปเป็นพิธีการถอนพิษโดยใช้ไข่อาคม
มันจะอ้วกแล้ว
เฮ้ยไอ้ป๋องเอ้าเฮ้ย
พ่อแม่พี่น้อง ดูนี่ ดีนะที่ชายคนเนี้ยมันมีเพื่อนที่ดีพามาหาอาจารย์ทัน
สาธุ อาจารย์ครับผมอยากจะถวายปัจจัยให้อาจารย์เอาไปทำบุญครับ
อาจารย์จับเงินไม่ได้
โอ้น่าเสียดาย
แต่อาจารย์ก็ไม่อยากขัดศรัทธาไอ้ป๋อง
Come on baby Come on ตาลาลา
ไปไปไปโชคดี
หมดเรื่องไปหนึ่งลายเอาคิวต่อไปเลยดีกว่าครับบัตรคิวหมายเลขสี่ครับ
เฮ้ย ซุบซิบอะไรกันวะ เดี๋ยวมันแทงไส้ไหล
ใจเย็นๆครับพี่ครับ <laughs> ว่าแต่ที่พี่มาที่นี่เนี่ยครับมีอะไรผมรับใช้ครับ
อ๋อ ถามได้ ก็จะให้อาจารย์ถอนคุณไสยเหมือนที่ทำให้กับไอ้น้องหน้าเหมือนเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลคนตะกี้ไง
อ๋อ
อ่า
งั้นรบกวนคุณพี่ไปรับบัตรคิวที่หน้าประตูแล้วก็รอต่อคิวได้เลยครับ
ต่อคิว จะให้เด็ดต่อคิว
ครับ ก็ก็คนอื่นเขามาก่อนนะครับ
เหรอ เฮ้ย คิวต่อไปของใครวะ
ของผมครับ
ของน้องเหรอ
ครับ
พี่ขอได้ไหม
เอาไปเลยครับพี่ครับ
Thank you เห็นไหม
ครับ
คนแถวนี้เขารักผมกันจะตาย
โอ้โห รักมาก
อยากจะให้อาจารย์ถอดคุณไสยให้เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ อ่ะไปเอาไข่มาปอง
ครับ
โอ้ไม่ต้อง ผมเอาไข่มาเอง
ตอนนี้ คุณใสได้อยู่ในไข่ลูกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืมก็ดี งั้นตอกเลยอาจารย์
ปองจานมา
ครับผม
เฮ้ย
ต่อไปจะเป็นการสาธิตไข่สีเลือดเราจะต้องมีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นั่นก็คือด่างทับทิม เอ๊ะแล้วด่างทับทิมมันจะเอามาทำอะไรล่ะ เชิญผู้ช่วยครับ อืมและนี่ก็คือไข่หรือโปรตีนนั่นเองครับ แม่ แล้วเราก็เอาด่างทับทิมใส่ลงไปบ้างเล็กน้อย แม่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  <laughs> แล้วเราก็จะใช้สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือการคน ตุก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 เมื่อโปรตีนกับด่างทับทิมมารวมกันก็จะทำให้กลายเป็นสีแดงอย่างนี้ เอ๊ะ แล้วเราจะไปใส่ด่างทับทิมตอนไหนล่ะ อ๋อรู้แล้วเราก็ใส่ด่างทับทิมตอนที่ชาวบ้านเผลอ <laughs> สวัสดีครับสำหรับรายการทีวีต้มตุ๋น ไปละ
แล้วคุณรู้ไหม ว่าไอ้คุณไสยที่คุณโดนเนี่ย มันคือคุณไสยเลือด
ฮะ
คุณใส
คุณไสยเลือด
เพราะโดนคุณใสเลือดนี่เองพักหลังๆเวลาผมตีรันฟันแทงกับใครถึงได้เลือดประจำเลย
ถึงแม้ว่าอาจารย์จะเอาคุณไสยออกจากตัวคุณแล้วก็ตาม แต่ถ้าคุณยังมัวแต่จะไปเที่ยวหาเรื่องทะเลาะวิวาทกับชาวบ้านอยู่อย่างเงี้ย คุณไสยเลือดจะกลับเข้าตัวคุณเหมือนเดิม และทีเนี้ย คุณไสยเลือดจะทำให้คุณเลือดออกตามทวารทั้งเจ็ดจนตาย
จนตายเลยเหรอครับอาจารย์ แล้วคราวนี้อาจารย์พอจะมีอะไรป้องกันตัวให้ผมบ้างไหมครับ
บอกตรงๆนะ ก็ไอ้ของที่อยู่ในตัวคุณนี่แหละ
แต่ของของผมก็ ป้องกันคุณใสเลือดไม่ได้อะครับ
มันก็เป็นเพราะว่า คุณเนี่ยไม่รักษาศีลห้า รอยสักบนตัวคุณมันก็ไม่ต่างอะไรกับภาพวาดที่อยู่บนกำแพงที่พวกเด็กแรปมันชอบมาวาดไว้ให้หมาฉี่ไง รอยสักมันจะไปศักดิ์สิทธิ์อะไร
ต่อไปนี้ผมจะถือศีลครับจะรักษาศีลห้า
อืม
ว่าแต่ถ้าเย็นๆเป็นยาดองสักนิดสักหน่อยอย่างนี้ถือว่าเป็นการรักษาโรคพอจะได้ไหมครับอาจารย์
ถ้าจิบยาดองวันละนิดวันละหน่อยมันก็เปรียบเสมือนเป็นการรักษาร่างกายรักษาโรค แต่ถ้าเกิดว่าคุณกินตั้งแต่เย็นยันเช้าเนี่ย มันก็เป็นการทำลายร่างกายตัวเอง
ครับเดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะ ปฏิบัติตามที่อาจารย์สอนทุกอย่างเลยครับ ผมลาเลยนะครับอาจารย์
ครับ
ขอบคุณมากครับ
โชคดีโชคดี
ตกลงแล้วเรื่องเบลมันเกิดอะไรขึ้นคะนี่แป้งไม่เจอเบลมาหลายวันแล้วค่ะ
คือ ไม่กี่วันก่อนนะนะ พี่โจกับเบลทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ
พี่โจ้ค่ะนี่ไม่ได้เจอกันหลายวันคิดถึงมากเลย
มาอยู่นี่เนี่ยตลอดเลยอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
โจ้ตอนนี้หนูอ่ะ
จริงเหรอ
น้องเบลจ้าว่าไงแหมกลับจากภูเก็ตไม่โทรบอกพี่หน่อยอ่ะพี่จะได้ให้คนของพี่ไปรับนะบอกหน่อยสิ
ถ้าโทรบอกก่อนเนี่ย แล้วเบลจะได้รู้เห็นอะไรดีๆแบบนี้เหรอ
อ๋อน้องสามคนเนี่ยเขาเพิ่งมาทำงานใหม่อ่ะ พี่ก็เลยต้องสอนงานน้องคนนิดหน่อยไม่มีอะไร
สอนงาน อย่างนี้ท่าทางเมื่อคืนเนี่ยจะเอาไอ้นางสามคนนี้ไปสอนงานกันสนุกสนานอะไรนะที่คอนโดอ่ะ
โอ้ยเซ็งอ่ะทำไมเดือนนี้ทะเลาะกันไม่เว้นวันเลยเนี่ยทะเลาะกันทุกวันเลยฮะ แล้วเบลก็โมโหอ่ะไปอาละวาดในร้านคาราโอเกะของพี่เละเทะเลยนะเพราะเขาคิดว่าเด็กในร้านพี่อ่ะ เป็นคนไปปล่อยข่าวว่าเขามีกิ๊กเป็นเศรษฐีฝรั่งแล้วก็หล่อกว่าพี่ด้วย
ไม่จริงค่ะ
พี่ก็ว่าไม่จริงหรอกเศรษฐีฝรั่งที่ไหนจะมาหล่อกว่าพี่ไม่มี
แป้งไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ
พี่โทรไปง้อเขานะแล้วเขาก็ปิดเครื่องพี่เลยไปถึงที่คอนโดเขาเลยพอไปถึงคอนโดเนี่ยเขาเก็บข้าวของหนีไปหมดแล้วพี่ก็เลยสงสัยอะเบลก็ต้องมาพักอยู่กับแป้งละมั้ง
เบลไม่ได้มาพักอยู่กับแป้งค่ะ ถ้าอย่างนั้น เบลหายไปไหนอะคะ
เบลไปอยู่กับ พ่อกับแม่ชัวร์
พ่อกับแม่เบลเนี่ยเขาเสียไปตั้งนานแล้วค่ะ
เอองั้นก็คงหอบข้าวของหนีไปแล้วละมั้ง
ไม่จริงค่ะ เบลเนี่ยบอกแป้งทุกเรื่องไม่เชื่อถามพี่ป้อมดูก็ได้ใช่ไหมคะพี่ป้อม
จริงจ้ะแป้ง เดี๋ยวเรื่องนี้พี่สืบให้
โอ้ คือใจเย็นๆก่อนดีกว่านะครับคือ ผมไม่อยากให้เรื่องถึงตำรวจนะครับคือ ตอนนี้น้องเบลเขาก็คงหนีไปพักที่รีสอร์ทที่ไหนสักที่หนึ่งครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเขาก็กลับมาครับ
ลองสืบดูก็ไม่เสียหายนะครับ
ครับก็ลองดูก็ได้ครับ ผมก็ต้องขอรบกวน พี่พี่ป้อมด้วยแล้วกันนะครับได้ยินอย่างนี้เราใจไม่ดีเลย เอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอขอตัวนะครับไป หาน้องเบลที่อื่นดีกว่านะครับเบลอาจจะอยู่ที่อื่นก็ได้นะครับ รบกวนเท่านี้แล้วกันครับ
เราถามผู้บริโภคว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้ Colgate Sensitive Pro Relief คุณเปลี่ยนเพราะอะไรครับ
เห็นผลเร็วกว่าค่ะ หลังจากนั้น